อรุณสวัสดิ์เช้าวันอังคารจ้า มาเบิ่งไก่มันคือดำแท้เนี่ย เขามีไก่ลูกผสม ไก่ป่าไก่บ้าน แต่สีดำๆ มาแต่ไสล่ะเนี่ย คุณมาจากไหนนี่ดำๆ นี่ฮะ หญ้าก็ยาวแล้ว บ้านแม่ก็ผ่านไปนะจ๊ะ มื้อนี้ก็ทำงานเป็นปกติ โอ้ย สวน <laughs> ฝนดีสวนก็แสะแสะ <laughs> สวนก็แฉะแฉะ อ่ะ สู้ๆ ไปเบิ่ง เฮ็ดตามธรรมชาตินะจ๊ะ บ่ได้เฮ็ดเอาเป็นเศรษฐกิจเกินไป เฮ็ดไว้พอได้มีกินนะจ๊ะ เฮ็ดไว้ให้มันมี <laughs> สวยนะเนี่ย สวยจังเลย ตอนเช้าย่างเบิ่งไก่ มันก็พาตามเบิ่งไก่ดำตัวนี้ มันจะใส่พันธุ์ดำผสมเนี่ย ไม่ดำจริงแต่ว่าก็ดำดำ <laughs> ดำดำ นั่นก็ลายลาย อันนี้ก็ลายสีอะไรเนี่ย สีไก่หวาย คือไก่หวายเลยเนี่ย น่าจะเป็นไก่หวาย ใช่ไหม ใช่ไก่หวายไหมนี่ ลายแบบ เอิ้นว่าลายหวาย <laughs> ลายหวายเป็นแนวนี้บ่ ฝนตกระวังสุขภาพจ้ะ น่าจะเริ่มฤดูน้ำหลากเต็มตัวแล้วตอนนี้ เพราะว่ากลางสิงหา โอ้โห หู <laughs> ทำไมหูยาวจังเลยฮะ น่ะ มาแต้ผู้สาวได้ เพิ่นมาแต้ผู้สาวได้นี่ มาแต้ผู้สาวได้นี่ มาแต้ผู้สาว เบิ่ง ผู้บ่าวไก่ป่าหูขาวเนี่ย คันมาผสมกันกับอันดำๆ สิออกมาเป็นแนวใดเบิ่ง สิท่าเบิ่ง ทักทายหน่อยค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมด้วยค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมหน่อยสิคะ สวัสดีครับท่านผู้ชมหน่อยสิครับ <laughs> เช้ามาก็เล่นนำไก่นำกาเนาะจ้ะ จักหน่อยสิไปเบิ่งเขาเกือปลา เกือไก่เกือปลานั่นล่ะ <laughs> สวนเป็นแดงๆ เป็นบ่เขียว สวนเป็นแดงๆ เป็นสวนไม่เขียว โอ้ ได้เศษอาหารเยอะเลยไปให้ไก่ ได้เศษอาหารเยอะเลยไปให้ไก่ ไปละ ไปละ <laughs> ภาพปกติยามมื้อเช้า <laughs> ที่เก่าเวลาเดิม เพิ่มเติมคือชุดใหม่ <laughs> ที่เก่าเวลาเดิมเพิ่มเติมคือชุดใหม่จ้า